สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูมาม่าผัดง่ายๆ ใส่ตำลึงหมูสับอร่อยชัวร์กับครัวแม่ผึ้งจ้า มาม่าผัดใบตำลึงหมูสับอร่อยดีและมีประโยชน์มากเลยจ้ะ วันนี้แม่ผึ้งจะผัดสำหรับทานสองท่านใช้มาม่า สองถึงสาม ซอง หมูสับนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาล ที่สำคัญก็คือใบตำลึงข้างรั้ว ไข่ไก่สองฟอง มาเริ่มทำกันเลยจ้ะ อันดับแรกเราก็นำเส้นมาม่าไปต้มนะคะ แม่ผึ้งจะต้มเส้นมาม่าเพียงเล็กน้อยแค่พอสุก ระวังอย่าให้อืดนะคะ เพราะว่าถ้าอืดเนี่ยเวลานำมาผัดเส้นจะเละไม่อร่อยจ้า ต้มเส้นเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ เรามาปรุงรสในส่วนของหมูสับนะคะ ใส่ซอสปรุงรสลงไป เพิ่มความอร่อยแม่ผึ้งจะใส่ในส่วนของเครื่องปรุงมาม่าลงไปในหมูสับด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส จะทำให้หมูสับของเราเนี่ยมีความหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยจ้า มาเริ่มผัดมาม่าได้เลยจ้ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ใส่หมูสับที่หมักไว้นะคะ ลงไปผัด ตอนนี้หอมฟุ้งน่าทานมากๆเลยจ้ะใส่ไข่ลงไปได้เลย สองฟอง ผัดผัดผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะจ๊ะ เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้ว แม่ผึ้งก็จะใส่เส้นมาม่าที่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปผัดได้เลยจ้ะ ปรุงแต่งรสชาติตามชอบ ถ้าเกิดแห้งเกินไปก็ใส่น้ำซุปลงไปนิดหน่อยให้พอคลุกคลิกนะจ๊ะ เส้นมาม่านุ่มๆ หมูเด้งๆ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ สุดท้ายเราก็ใส่ใบตำลึงลงไปนะคะ ใช้ไฟแรงๆผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เมนู มาม่าผัดใบตำลึงหมูสับแบบง่ายๆ อร่อยมาก ถ้าท่านชอบคลิปการทำอาหารแบบง่ายๆ ทำทานได้ทุกวัน พร้อมสาระดีๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติดตามครัวแม่ผึ้ง รับชมคลิปใหม่ๆได้ทุกวันเลยจ้า